สวัสดีครับ เราจะมาเจอกับผู้เล่นระดับโลก
อ๋อ
มันนี่บาย จี ทู
<laughs> เออตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเฮ้ย ยิงไม่โดน จ๊ะเอ๋
โอ้ยเชี่ยกูกระโดดอยู่มันโดนยิงตาย
เอา เอา อุ้ย ปิวเลย โอ้โห ยิงไม่โดน เอ้ย
มันฟันรัวเปล่ามันฟันรัวเปล่ามันฟันรัวเปล่าเอ้ยคนละมีดดิคนละมีดดิมาดิ
คนละมีด
คนละมีดคนละมีดดิไอ้สัส
เอือ นี่มันมีดหัวตัดนี่
กูไม่อยากเล่นแล้วเนี่ยเฮ้ย
กูจะควักซีแซดมายิงด้วยซ้ำไอ้เหี้ยแต่ปืนแม่งควักช้าชิบหายเลย
แต่ตอนนี้กูไปละ
เอาดูโกรธเฉย
ห้าโมง
ถึงหกโมง
มันห้าโมงแล้วมันห้าโมงแล้วพี่
โมงเต้โมงเปิด
โอ้
อืมมึงโกรธนี่
จอทีมา
กูโดนเพื่อนมันฆ่า นี่
อ๋อฮะ
นี่นี่นี่
อืมแคทฟิชก็เอาเรื่องอืม
จะสักเท่าไหร่กันเชียร์
ยิงออฟยังไงให้ทันโปร
โปเหมือนกันไง
<laughs> นี่ไงห้าหัวมันอยู่ซ้ายหรือขวา
อุ้ย ซ้าย ซ้าย
กูมองไม่เห็นเลยด้วยซ้
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
ำเออเห็นยัง
โอ้เห็นแล้ว
มีซ้ายหรือขวา
เฮีย
มาแล้ว
โดนฟัน
แล้วแพ็กเกจมอสอะไรนักหนา
โอ้โหคลาสสิกไนท์นั่นไงมีโปรไอ้เหี้ยมึงคิดดูดิเรายังชนะโปรได้ตั้งราวหนึ่งโดยการที่เอาวอลลูกซองยิงปากมันไอ้เหี้ย
เฮ้ย กูจะไปทำลาย กูจะฆ่าตัวประกันเพื่อที่มันจะได้ฆ่าตัวมาเอาตัวประกันไม่ได้
เออว่ะถ้าเราฆ่าตัวประกันเราผิดไหม
ขอลองนะ
เฮ้ยเสียเงินกูไม่เสียดายหรอก
อืมอืมอืมยิงไม่ได้เฮีย
อ้าว มันปรับไม่ได้เหรอ เมื่อก่อนฆ่าแล้วเสียเงินนะ
ไอ้เหี้ยมึงดูดิมันแข็งเป็นหินเลยสัตว์มีแค่มีแค่เสียงอ้าอ้า
อ้า
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย อ้า ของแท้แล้ว เดี๋ยวลองโผล่ก่อน
ยิงกูมายิงกูมา
จะเอ๋เอ้ยเอ้ย
อ้า
อ้า
อ้
ยิงกูมา
ว้า
า
อ้าอ้า
นี่ คนยิงต้องแบบนี้
แล้วถ้าเป็นน็อตว่าน็อตว่ามันจะพูดว่าไงพี่นี่มันเล่นเก่งนะมึงเออมันมีตั้งบลัดสปอร์ตอะ
ไม่โปรหรอกมันมี skin ไอ้เหี้ย เออบัตรสปอร์ตตัวละคร
ไม่โปรได้ไงวะ
ใครพูด
แล้วก็มี Classic Knight อ่ะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนั่นน่ะพูด ไอ้เหี้ยจัง
นี่ Classic Knight เหี้ย
โอ้
อืม
โอ้
อืมกระสุนปริศนาไอ้เหี้ยนี่มันนักฆ่าตัวจริงนี่หว่า
<laughs> มาจากไหนวะ
ไอ้เหี้ย sniper ตัวจริงอ่ะมันอยู่บนตึกหรือเปล่า
จบ
easy